นี่คือภาพยนตร์แนวตลกร้ายจากชิลี เล่าเรื่องราวของเอากุสโต ปิโนเช ผู้นำสูงสุดที่มีเบื้องหลังชีวิตเป็นแวมไพร์ที่มีอายุมากกว่า 250 ปี ในบั้นปลายของอำนาจเขาเบื่อหน่ายชีวิตและพร้อมที่จะตายทุกเมื่อ แต่บรรดาลูกเมียและคนรับใช้ที่เกาะกินชีวิตเขานั้นกลับไม่ยอมปล่อยให้เขาไปอย่างง่ายดายจนกว่าจะออกไล่ล่าเลือดกับหัวใจเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องราวของ The Count หรือท่านเคานท์จาก Netflix Original ที่ฉายในปี 2023 นี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ The Count ก็เปิดเรื่องในประเทศฝรั่งเศสในคริสตศตวรรษที่ 18 เล่าเรื่องราวของโคดฟินอย เด็กชายที่อาศัยอยู่ในสำนักนางชีถึง 20 ปี และเมื่อโตเป็นหนุ่มเติบใหญ่ก็ได้กลายเป็นทหารภายใต้กษัตริย์หลุยส์ที่ 16 แห่งราชวงศ์บรูบอง เขาเป็นทหารขวาจัดที่รับใช้ราชวงศ์อย่างเต็มที่ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับเขา เขาไล่ทำร้ายผู้คนโดยเฉพาะหญิงงามเมืองกินเลือดของพวกเธอ ซึ่งเขาได้เป็นแวมไพร์โดยที่ไม่รู้ตัว จนมาวันหนึ่งที่ประเทศฝรั่งเศสประสบปัญหาทางด้านการคลังอย่างหนัก ผู้คนอดอยากและไม่สามารถไว้ใจพระเจ้าหลุยส์16 ได้อีกต่อไป จึงรวมตัวกันยึดประเทศฝรั่งเศส และนำเอาอำนาจกลับคืนมาสู่ประชาชน โคลฟินอยไม่ได้ต่อต้านกลุ่มปฏิวัติเลยด้วยซ้ำแม้กระทั่งประชาชนนำพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ไปประหารชีวิตด้วยเครื่องกิโยตินก็ยืนดูอย่างเฉยๆ และเมื่อถึงคราวการประหารชีวิตของมาเรียอองโตเนตด้วยเครื่องกิโยตินเช่นกัน ฟินอยก็ยืนดูด้วยความตื่นเต้น และเมื่อศพของพระนางนั้นถูกนำไปฝัง ฟินอยก็ไปปล้นสุสานด้วยการไปตัดศีรษะจากร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง แล้วนำไปแอบเปลี่ยนกับศีรษะของพระนางมารีอองโตเนต แล้วก็นำศีรษะของพระนางนั้นติดตัวไปทุกที่ โคลดฟินอยเดินทางไปยังชิลี สมัครเข้าเป็นทหาร หวังไว้ในใจว่าสักวันหนึ่งจะกลายเป็นใหญ่ในประเทศแห่งนี้ให้ได้ เขาสาบานว่าจะซื่อสัตย์กับซันบาดอร์ อาเยนเด ประธานาธิบดีชิลี ที่ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1970 ถึง 1973 เป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสังคมนิยมในชิลี และเป็นผู้นำประเทศที่เป็นมาร์กซิสต์ โคลดฟินอยเปลี่ยนชื่อตัวเองมาเป็นเอากุสโต ปิโนเช ต่อมาเอากุสโต ปิโนเช่ไม่ชอบการปกครองในระบอบสังคมนิยม และเกลียดลัทธิมาร์กในสหภาพโซเวียตแบบเข้าเส้น เพราะพวกมาร์กซิสต์ในโซเวียตต้องการจะเข้ามามีบทบาทในชิลี เขาจึงทำการปฏิวัติซันบาดอร์ อาเยนเด แล้วขึ้นมามีอำนาจเป็นประธานาธิบดีของชิลีซะเอง เอากุสโต ปิโนเช่ก็ได้สั่งปราบปรามพวกฝ่ายซ้าย ลัทธิสังคมนิยม และผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ส่งผลให้มีผู้คนจำนวนมากในประเทศชิลีนั้นถูกสังหารร่วม 1,200 ถึง 3,000 คน สั่งจำคุกถึง 80,000 คน และก็มีผู้ที่ถูกซ้อมทรมานนับหมื่นคน มีบุคคลสูญหายมากกว่า 3,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่นั้นอยู่ในสมัยที่เขาปฏิบัติการคอนดอร์จำกัดฝ่ายซ้ายในดินแดนลาตินอเมริกาในปี 1975 จากนั้นเขาก็เลือกลูซิอา อีเรียสหญิงสาวที่ว่ากันว่าทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งมาเป็นศรีภรรยา และทั้งสองคนนั้นมีลูกด้วยกัน 5 คน แต่ปิโนเช่ก็ไม่ได้กัดภรรยาและลูกของเขาเลย เพราะไม่อยากแพร่เชื้อผีดิบไปให้ หรืออาจจะหวงอำนาจความเป็นอมตะเอาไว้กับตนเอง แต่เพียงผู้เดียวก็เป็นได้ แต่เนื่องจากเขานั้นต้องมีคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์จึงจำเป็นจะต้องกัดชายคนหนึ่งที่มาจากต่างประเทศ ให้ชายผู้นั้นมีชีวิตเป็นอมตะและคอยรับใช้เขาตลอดไป แต่แล้วอำนาจของเอากุสโต ปิโนเช่ก็หมดลง ในปี 1988 ก็มีการลงประชามติว่าจะให้เขานั้นดำรงตำแหน่งอีกต่อไปหรือไม่ ซึ่งผลออกมาก็คือประชาชนถึง 56% ไม่เห็นด้วยที่ให้เขาดำรงตำแหน่งผู้นำต่อไป ทำให้ชิลีต้องมีการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยและฟื้นฟูประชาธิปไตยขึ้นมาใหม่ ปิโนเช่จึงลาออกจากการเป็นประธานาธิบดีในปี 1990 ตามมติ ในระหว่างที่ปิโนเช่ดำรงตำแหน่ง เขาก็มีทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก มีบัญชีทางธนาคาร ทั้งในต่างประเทศและในประเทศหลายสิบบัญชี ยักยอกทรัพย์ ฉ้อราษฎร์บังหลวง รวมถึงรับสินบนจากข้อตกลงด้านอาวุธทางการทหารอีกนับไม่ถ้วน หนำซ้ำลูซิอา เอเรียสภรรยาที่อยู่ครองอำนาจด้วยกันนั้น ก็แอบไปมีสัมพันธ์กับคนรับใช้ผู้ที่เป็นแวมไพร์ ทั้งหมดนั้นมันทำให้ปิโนเช่หมดความหวังและไม่อยากมีชีวิตอีกต่อไป ดังนั้นเอากุสโต ปิโนเช่แวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ในยามแก่ชรา ก็หมดอาลัยตายอยากในชีวิต เลิกกินเลือดกินหัวใจมนุษย์ กินแต่ผักอย่างเดียว ทำให้ร่างกายนั้นทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว ไม่มีเรี่ยวแรง แม้กระทั่งจะเดินไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เครื่องพยุง แม้แต่นกเขาของเขานั้นก็ยังไม่ขัน ทุกวันปิโนเช่ก็เฝ้าภาวนาให้ตัวเองตายไป แต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าเขานั้นมีชีวิตที่เป็นอมตะขนาดว่าเลิกกินเลือดกินเนื้อมาหลายปีก็ยังไม่ทำให้เขาตายจากไปได้ เพียงแค่แก่ชราลงไปอย่างรวดเร็วเท่านั้นเอง แต่แล้วในค่ำคืนหนึ่งก็มีชายแวมไพร์คนหนึ่งแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งกายทางทหารสูงสุดของประเทศชิลี บินขึ้นไปบนท้องฟ้าออกไล่ล่ายามค่ำคืน ไล่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก และนำหัวใจของผู้คนเหล่านั้นมาปั่นกิน จนกลายเป็นข่าวใหญ่ทำให้ลูซิอา เอเรียสเรียกลูกทั้ง 5 คนของเธอกลับมา เพื่อจะให้ลูกทั้ง 5 ทำ2ประการก็คือ จัดการรวบรวมทรัพย์สินโฉนดที่ดิน และบัญชีเงินฝากทั้งหมดของปิโนเช่เพื่อมาแบ่งกัน และหาทางสังหารปิโนเช่แวมไพร์ผีดิบตนนี้ให้ได้ นั่นก็ทำให้ลูกสาวคนหนึ่งพานักบัญชีสาวจากประเทศฝรั่งเศสมาร่วมในการสืบค้นหาทรัพย์สมบัติทั้งหมดด้วย แต่หารู้ไม่ว่านักบัญชีสาวคนนี้ก็คือแม่ชีในสำนักนางชีที่ต้องการจะเข้ามาปราบปิโนเช่เพราะเชื่อว่าถูกปีศาจเข้าสิง แต่ก็หารู้ไม่ว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของนางชีผู้ปลอมตัวเข้ามาเป็นนักบัญชีนี้ก็คือต้องการจะรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดของปิโนเช่ไปมอบให้กับทางคริสตจักรเพื่อให้คริสตจักรนั้นนำทรัพย์สินเหล่านั้นไปขายทอดตลาดแล้วก็นำเงินมาเก็บไว้กับตนเองตามคำสั่งของคณะบาทหลวงที่สั่งการมาอีกต่อหนึ่ง นางชีในคราบนักบัญชีก็สัมภาษณ์ทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ไล่ไปตั้งแต่ปิโนเช่ ลูซิอาเอเรียสลูกทั้ง5คนและคนรับใช้ ซึ่งทุกคนก็ได้บอกทรัพย์สินทั้งหมดรวมถึงบัญชีทั้งหมดที่รู้ให้กับนักบัญชีสาว ที่ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเช่นนี้ก็เพราะว่าเชื่อว่านักบัญชีสาวจะรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดนั้นมาให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุดนั่นเอง แต่ก็มีเพียงแค่ปิโนเช่เท่านั้นที่ไม่ได้บอกอะไรไปเพราะว่าตนเองนั้นจำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าเรื่องราวมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่นักบัญชีสาวหรือแม่ชีได้วางเอาไว้ตั้งแต่ต้น เพราะทุกครั้งที่สัมภาษณ์ปิโนเช่เธอกลับรู้สึกหลงรักเขาอยากจะมอบร่างกาย ในขณะเดียวกันปิโนเช่ที่เข้าสู่ภาวะเฒ่าชะแรแก่ชราก็หลงรักหญิงสาวคนนี้ไม่น้อยแต่รู้ตัวเองว่าไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปมีสัมพันธ์กับเธอได้เขาจึงตัดสินใจใส่ชุดนายพลที่มีผ้าคลุมไหล่แบบเต็มยศออกไปไล่ล่าเหยื่อเพื่อกินหัวใจและดื่มเลือดอีกครั้งเนื้อเยื่อของหัวใจและเลือดนั้นจะสามารถฟื้นกำลังให้เขานั้นกลับมากลายเป็นแวมไพร์หนุ่มขึ้นมาได้ วันหนึ่งแม่ชีสาวก็ใส่ชุดแม่ชีอย่างเต็มยศถือน้ำมนต์และอุปกรณ์ปราบผีไล่ปีศาจยืนประจันหน้ากับปิโนเช่ไม่ว่าเธอจะใช้คาถาบทไหนหรือใช้สิ่งของศักดิ์สิทธิ์ใดไล่เจ้าปีศาจก็ไม่สามารถไล่ได้ก็แน่นอนแหละนะครับว่าปิโนเช่เนี่ยไม่ได้ถูกปีศาจตนใดเข้าสิงเขาคือแวมไพร์ และเมื่อนางชีไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปทั้งสองนั้นก็จูบกันและร่วมรักกัน หลังจากเสร็จสมอารมณ์หมายแม่ชีก็ขอให้แวมไพร์นั้นกัดคอเธอและแน่นอนว่าจอมแวมไพร์ก็กัดคอเธอแบบไม่ลังเลเลย แวมไพร์สาวหน้าใหม่มีความอิ่มเอมใจเป็นอย่างมากล่องลอยไปในอากาศเธอได้สิ่งที่ใครหลายคนก็อยากได้แม้กระทั่งภรรยาของปิโนเช่เองนั้นก็ไม่เคยได้สิ่งนี้เลย แต่แล้วหญิงชราแต่งตัวดีคนหนึ่งก็ได้เหาะมาบนท้องฟ้าจากประเทศอังกฤษเพื่อต้องการจะหยุดยั้งวงจรการเพิ่มปริมาณของแวมไพร์อุบาทนี้ หญิงชราบินมาถึงที่อยู่ของปิโนเช่ก็แนะนำตัวว่าชื่อมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ซึ่งปัจจุบันเธอก็คือนายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศอังกฤษและก็บอกว่าเธอนั่นแหละคือแม่ของปิโนเช่ซึ่งเธอก็เล่าให้เขาฟังว่า ในยุคศตวรรษที่ 18 เธอเป็นสาวแรงงานชาวไร่ที่ในค่ำคืนวันหนึ่งเธอถูกชายคนหนึ่งชื่อว่าสติ๊กกรอยมาร่วมรักกับเธอ และในขณะร่วมรักชายคนนี้ก็ได้กัดคอและรู้ภายหลังว่าสติ๊กกอยคนนี้คือแวมไพร์ ต่อมาเธอหาทางลักลอบไปจนเจอตัวของสติ๊กกรอยจนได้เธอฆ่าเขาด้วยลิ่มไม้แต่เธอนั้นก็ตั้งท้องและเมื่อคลอดลูกจึงนำลูกน้อยของเธอไปวางที่หน้าประตูสำนักนางชีเธอเขียนชื่อลูกของเธอว่าโคดฟินอยจากนั้นเธอก็เลือกที่จะเดินทางไปที่เกาะอังกฤษแต่งงานกับเดนนิสแทชเชอร์เธอจึงใช้แทชเชอร์เป็นนามสกุลต่อมา จากนั้นนางแทชเชอร์ก็เริ่มใช้อำนาจแวมไพร์ที่มีจนสามารถกลายเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงเป็นผู้นำสูงสุดของอังกฤษจนได้ และครั้งหนึ่งประเทศอังกฤษกับประเทศชิลีได้ร่วมมือกันในสงครามหมู่เกาะฟอล์กแลนด์เป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอาร์เจนตินากับสหราชอาณาจักรที่เกิดขึ้นในปี 1982 เพื่อแย่งชิงดินแดนที่ขึ้นอยู่กับบริติชในแอตแลนติกทางตอนใต้ก็คือหมู่เกาะฟอล์กแลนด์เกาะเซาท์จอร์เจียและหมู่เกาะเซาท์แซนด์วิช ผลลัพธ์ของสงครามก็คือบริติชเป็นฝ่ายชนะและสาเหตุที่ทำให้ชนะได้ก็เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากประเทศชิลีภายใต้การนำของนายพลปิโนเช่ ซึ่งครั้งหนึ่งในระหว่างที่ทั้งสองนั้นหารือร่วมมือกันมาการเร็ตก็สามารถจำลูกชายของเธอได้ทันทีตั้งแต่ตอนนั้นแต่ก็รอเวลาที่มันเหมาะสมจนมาถึงวันนี้ มาการเร็ตแนะนำให้ปิโนเช่ฆ่าทุกคนทิ้งไปและไปอยู่กับเธอส่วนเรื่องการดำเนินคดีเกี่ยวกับการฉ้อโกงในชิลีเธอก็จะช่วยให้ไปขึ้นศาลที่ต่างประเทศ เธอได้อ้างกับคนอังกฤษว่าชิลีนั้นสร้างคุณประโยชน์และได้ช่วยเหลืออังกฤษในการรบในสงครามหมู่เกาะฟอล์กแลนด์สมควรที่จะช่วยปิโนเช่ในครั้งนี้ ระหว่างนั้นเองคนรับใช้ที่เป็นชู้รักกับรูซีอาอีเรียสก็ตัดสินใจกัดเธอเพื่อความเป็นอมตะร่วมกัน เธอจึงกลายเป็นแวมไพร์นับตั้งแต่ตอนนี้ และเจ้าแห่งผีดิบก็เชื่อแม่ของเขา เขาได้ฆ่าทุกคนที่เป็นผีดิบทั้งคนรับใช้และภรรยาผู้หักหลังแต่คนรับใช้นั้นก็ได้ฆ่าแม่ชีสาวด้วยกิโยตินก่อนหน้านี้แล้ว จากนั้นก็นำศพทุกคนไปเผาทิ้งลูกๆที่เหลือนั้นก็นำสมบัติทุกอย่างในบ้านนั้นไปขาย ส่วนมาร์กาเร็ตแทชเชอร์กับอัลกุสโต ปิโนเช่ก็ลงไปชั้นใต้ดินลับของบ้าน ซึ่งชั้นใต้ดินนั้นมีหนังสือเก่าที่เป็นของสะสมของปิโนเช่อยู่มากมายและแต่ละเล่มนั้นก็ล้วนแต่มีค่ามหาศาลเช่นบันทึกเล่มแรกของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ซึ่งแต่ละเล่มที่เขามีนั้นมันคือสมบัติอันมีค่าสามารถนำไปประมูลขายได้เล่มละหลายล้านเลยทีเดียว จากนั้นมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ก็ให้เอากุสโต ปิโนเช่กินหัวใจปั่นของแวมไพร์3ตนที่ตายไปเพราะมีสรรพคุณในการฟื้นคืนให้วัยเยาว์จนเอากุสโต ปิโนเช่กลายเป็นเด็กน้อยและใช้ชีวิตอยู่กับมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ในดินแดนแห่งใหม่เพื่อที่จะรอในการสร้างประวัติศาสตร์ต่อไป The Count หรือ El Conde หรือท่านเคานท์ในปี 2023 นี้ก็เป็นผลงานภาพยนตร์ระทึกขวัญตลกร้ายและเสียดสีเผด็จการเอากุสโต ปิโนเช่ของชิลีที่ในวัยบั้นปลายที่ประชาชนนั้นไม่เอาเขาแล้วครับและเมื่อเบื่อหน่ายกับชีวิตอย่างสูงสุดก็ต้องการความตายหยุดกินเลือดกินเนื้อกินแต่ผักแต่คนที่มันหลงไหลในอำนาจนานๆมีหรือจะปล่อยวางได้ รวมถึงเสียดสีมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นางสิงเหล็กที่จัดการกับอังกฤษอย่างมากมายและก็ชอบไปก้าวก่ายชาวบ้านด้วยนะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกอะไรเลยฮะที่ทางหนังเรื่องนี้มันจะเป็นการเปรียบให้ผู้ปกครองสองคนนี้อยู่ในระบบที่มันต่างกันอย่างสุดขั้วก็คือคนหนึ่งอยู่ในฝั่งประชาธิปไตยอีกคนหนึ่งอยู่ในฝั่งเผด็จการเบ็ดเสร็จ ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะไม่ต่างกับผีดิบดูดเลือดไม่ใช่แค่ดูดเลือดประชาชนนะครับแต่ก็ดูดเอาทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวรวมถึงคนที่เขารักด้วยนะครับ หนังก็ยังเสียดสีว่าคนที่มีแนวคิดเผด็จการแบบสุดโต่งนั้นแท้จริงแล้วเขาเนี่ยไม่ได้รักใครเลยนะครับไม่ได้รักประชาชนอย่างแท้จริงรักแต่ตัวเขาเองเท่านั้นและพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาให้ตัวเองอยู่ในอำนาจได้นานที่สุดในหนังนั้นทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาเนี่ยไม่ได้รักแม้กระทั่งเมียและลูกทั้ง5ของเขาเองเลยด้วยซ้ำนะครับ หนังมีความแพรวๆไปด้วยการใช้สัญลักษณ์นะครับและไอ้สัญลักษณ์ที่มันสำคัญเช่นการที่ท่านเขาเหาะไปทั่วประเทศเพื่อทำการไล่ล่าชีวิตของผู้คนก็ทำให้เห็นในการนำเสนอแบบภาพมุมสูงหรือ Bird Eye View แสดงว่าเขาเนี่ยมีอำนาจอยู่เหนือทุกคนในประเทศนี้ครับ ซึ่งในหนังนะฮะทำให้2คนเท่านั้นที่เหาะอยู่เหนือเมืองก็คือมาร์กาเร็ต แทชเชอร์และก็เอากุสโต ปิโนเช่ครับส่วนคนรับใช้นะฮะแม้จะเหาะได้เช่นเดียวกันแต่นั่นมันก็เป็นการเหาะในคราบของท่านเขาเท่านั้นนะครับ หนังยังมีการเสียดสีเรื่องศาสนานะฮะแม้ว่าจะเป็นคนที่เคร่งศาสนามากเท่าไหร่ก็ตามอย่างเช่นแม่ชีที่อยู่ในสำนักนางชีตั้งแต่เด็กอยู่ภายใต้กรอบของศาสนาอย่างเคร่งครัดแต่สุดท้ายแล้วนางก็คือมนุษย์ที่ยังมีความรักโลภโกรธหลงอยากสัมผัสถึงอำนาจอันยิ่งใหญ่ครับเราจึงได้เห็นฉากที่นางชีนั้นได้ร่วมรักกับแวมไพร์และเธอก็ถูกกัดฮะเธอก็ได้ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าด้วยความอิ่มเอมและแม้จะมีความเก้ๆกังๆนักนะครับแต่นั่นก็คือการแสดงความสุขที่ได้สัมผัสกับอำนาจนั่นเองครับ และแม้แต่ตัวของคริสตจักรเองก็ตามนะฮะก็ยังอยากได้เงินจนออกอุบายอุบาทให้หญิงสาวเนี่ยเป็นนกต่อและก็อ้างว่าเป็นภารกิจรับใช้พระเจ้าครับ ท่านเคานท์ก็เป็นหนังแนวอัตชีวประวัติและประวัติศาสตร์เชิงล้อเลียนที่ใช้เบื้องหลังทางประวัติศาสตร์บอกเล่าเรื่องราวผ่านชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับและโดยที่มีการเซตให้บุคคลนั้นน่ะมีอายุยืนยาวด้วยอำนาจของการเป็นแวมไพร์จึงทำให้สามารถเชื่อมโยงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ถอยหลังไปนับตั้งแต่เหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสปฏิวัติในชิลีจนมาจบด้วยการตัดสินโทษผู้นำชิลีได้ครับ แต่ประวัติศาสตร์ที่อยู่ในพื้นหลังนั้นนะฮะเขาก็เล่าเอาไว้เพียงเบาบางมากๆดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนดูหรือองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ของคนดูมาช่วยในการตีความจึงจะดูหนังเรื่องนี้ได้สนุกขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็มีอารมณ์คล้ายกับการที่เราดูหนังเรื่อง Forrest Gump ที่เล่าเรื่องราวของนาย Forrest Gump ที่มีประวัติศาสตร์อเมริกาไหลผ่านช่วงเวลาชีวิตของเขาไปนั่นแหละนะครับ และเพราะเหตุใดหนังจึงเริ่มต้นที่การปฏิวัติฝรั่งเศสก็คงน่าจะเป็นเพราะว่าอยากแสดงให้เห็นหรือพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองที่เริ่มแรกเนี่ยผู้คนหลงไหลคลั่งไคล้รูปแบบการปกครองที่เป็นของประชาชนเองนะครับและท้ายที่สุดมันก็หวนกลับไปสู่การใช้อำนาจของคนคนเดียวซึ่งมันก็คืออำนาจเผด็จการเบ็ดเสร็จและก็อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยประชาธิปไตยอันบริสุทธิ์มันไม่น่าจะมีอยู่จริงนะครับ ก็เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับไอแนวความคิดเรื่องหนังของท่านเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับโซโร The 120 Day of Sodom หนังชวนแหวะสัญชาติอิตาเลียนที่เล่าเรื่องราวในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงปี 1939 ถึง 1945 ก็เป็นการนำเสนอภาพในเชิงสัญลักษณ์ของลัทธิเผด็จการทหารภายใต้การนำของเบนิโต มุสโสลินี ซึ่งในหนังนั้นนะฮะก็แทบจะไม่บอกอะไรกับเราเลยนะครับว่าใครคือผู้นำนะฮะแต่เป็นเพียงนำเสนอว่าผู้นำที่อยู่ในนั้นทั้งหมดน่ะก็คือรูปแบบของระบอบเผด็จการทหารเท่านั้นนะครับและไม่ได้ทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประชาชนนั้นเดือดร้อนขนาดไหนในด้านใดบ้างแต่ทำออกมาให้เห็นในเชิงที่ว่ามีการนำประชาชนจำนวนมากเข้ามาในคฤหาสน์หลังหนึ่งครับและก็บงการชีวิตทุกคนในแบบที่ผู้นำทหารอยากให้ทำอยากให้เป็นและออกในเชิงวิปริตด้วยนะฮะ ส่วนใน The Count เนี่ยก็นำเสนอผู้นำเนี่ยเป็นผีดิบดูดเลือดประชาชนและประเทศชาติแทนนะครับ ท่านเคานท์ก็เป็นภาพยนตร์สุดอาร์ตภาพสวยมากนะฮะแม้จะใช้สีขาวดำในการเล่าเรื่องก็ยังคงความสวยงามอยู่มุมกล้องดีงามจัดองค์ประกอบศิลป์ดีเยี่ยมความหมายดีนับว่าเป็นการถ่ายทอดงานศิลปะภาพยนตร์ออกมาได้อย่างดีงามเลยนะครับ ก็คงต้องยกความดีความชอบทั้งหมดนั้นให้กับปาโบล ลอเรนชาวชิลีที่เป็นผู้กำกับที่สามารถรังสรรค์งานศิลปะอันงดงามชิ้นนี้ออกมาได้อย่างสวยงามประทับใจจริงๆครับ ดูแล้วก็อยากจะให้10เต็ม10แทบขาดใจเลยนะฮะแต่ก็ต้องจำใจตัดไป1คะแนนเพราะว่าอยากจะเห็นอะไรที่มันโหดกว่านี้เพราะไหนๆแล้วเนี่ยจะทำเป็นหนังขาวดำแล้วก็ใส่ความโหดเข้าไปมากกว่านี้อีกสักหน่อยก็น่าจะดีไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่าตอนหนังที่มันเปิดในช่วงต้นเนี่ยเขาก็แสดงความโหดออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นฉากการทุบหน้าในพระราชวังแวร์ซายหรือฉากการใช้เครื่องกิโยตินกับพระนางมาเรียอองโตเนตหรือฉากการไล่ล่าของแวมไพร์ปริศนาที่จัดการกับเหยื่อแบบโหดๆถ้าเขาขับเน้นสิ่งนี้นะครับให้มันสมกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าเผด็จการกินเลือดกินเนื้อมนุษย์เนี่ยนะฮะมันจะดีมากๆเลยครับแต่ก็น่าเสียดายมากนะครับซึ่งในช่วงหลังและช่วงปลายเนี่ยมันแผ่วในประเด็นเนี้ยไปเยอะเลยนะครับ จากที่กล่าวไปทั้งหมดนะฮะทำให้ทางช่อง Super Review Channel ขอให้คะแนนความชอบ The Count หรือท่านเคานท์หนังเสียดสีการเมืองจากชิลีเรื่องนี้เอาไว้ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปนะฮะก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ